สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ AirReport รายการที่จะมารายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ของประเทศไทย สำหรับสถานการณ์ภาพรวมในวันนี้นะคะ ถือว่าปรับตัวดีขึ้นจากเมื่อวานค่ะ แต่ก็ยังคงมีในบางพื้นที่ที่ยังคงเกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะคะ อยู่ในระดับสีส้มหรือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ ในสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในพื้นที่เขตบางรัก พื้นที่สมุทรสงครามและพื้นที่สมุทรสาครนะคะ ที่ยังคงเกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่ประชาชนในพื้นที่ควรเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดค่ะ และในสำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ได้แก่จังหวัดหนองคายและจังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่ยังคงเป็นสีส้ม และในสำหรับพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะคะ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดสุโขทัยค่ะ ที่ยังคงเป็นสีส้มหรือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ ประชาชนในพื้นที่ควรเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดค่ะแต่ในสำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้สถานการณ์ยังคงดีอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วันนะคะสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลพื้นที่ภาคอีสาน พื้นที่ภาคตะวันออก พื้นที่ภาคเหนือ หนึ่งถึงสอง วันนี้เรายังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ อันเนื่องมาจากอัตราการระบายอากาศที่ปิด และก็ประกอบกับเรายังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่มาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยค่ะทำให้ฝุ่นละอองไม่สามารถระบายอากาศออกจากพื้นที่ได้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ฝุ่นละอองสะสมในพื้นที่ได้สูงค่ะ และในสำหรับพื้นที่ภาคใต้สถานการณ์ยังคงดีอย่างต่อเนื่องค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะก่อนออกจากบ้านสามารถติดตามรับข้อมูลข่าวสารและสาระสำคัญดีๆเกี่ยวกับฝุ่นละอองได้ที่แฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ แฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษ และช่องทางต่างๆของกรมควบคุมมลพิษค่ะ กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ